เฮ้ย ดาวอะไรเนี่ย ดอกทอง
ฮะ
Golden Flower
จริงปะเนี่ย
จริง พี่กำลัง bombard Golden Flower อยู่ อ้าวเขาเปลี่ยนตัวเองเป็นประชาธิปไตยเหรอ
เหมือนเขาเหมือนเขามีการเมืองภายในอ่ะแล้วเขาไป
โอ้
Okay.
อืม
ไปสนับสนุนด้านอะไรอ่ะนั่นแหละ
อืม ดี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 ที่ไหนที่ไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนเนี่ย
ไอ้นี่ไงไอ้ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อไปแล้วอ่ะเป็นคีรามูรันไปแล้วอ่ะคีรามูรัน
คิ
Interplanetary League
คิรามูรัน คิรามูรัน
ชื่อมันอ่านยากมาก
คิรามูรัน ไหนวะเนี่ย อ๋อ ตัวคิวเนี่ยเหรอ
เออผีเสื้อ
อ้าว อ๋อ ไอผีเสื้อที่จากเดิมมันเป็น
ก็ผี
Upscaling complete.
เผด็จการนะนะ
เออตอนนี้มันกลายเป็น
ที่เราไปล้อกันท่านผู้นำผีเสื้อนะ
เออตอนนี้มันกลายเป็นไอ้นี่ไปแล้ว
เอ้ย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  เข้าไหมเข้าไหม โอ้
มันไม่เข้าอ่ะเด็ประเด็น
ยังไม่เข้า ไม่เป็นไร รอได้รอได้ มันค่อยๆ เออมัน มันดีกว่าเดิมนะ จากเดิมบวกสี่สิบกว่าเป็นบวกแปดสิบแล้วตอนเนี้ย
เหมือนกัน
เป็นเผด็จ เอ้ย มันกลายเป็นประชาธิปไตยไปแล้ว ประชาธิปไตยแล้วเปลี่ยนชื่อไปเลย โอ้ แต่มันอยู่ไกลแล้วนะเว้ย
ไม่เป็นไรอยู่ไกลมันก็เข้าได้
อืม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 
แต่เดี๋ยวเราก็ค่อยๆขยายไปไงเดี๋ยวไงก็สักวันก็คงได้เจอกัน
อืมอืม
Okay.
ขยายด้วย Federation ไป แต่เราติดไอ้หุ่นยนต์เนี่ย แต่หุ่นยนต์มันดันเอ้ย
เออ
หุ่นยนต์นี่มันเข้า Association เราด้วย
เออแต่หุ่นยนต์หุ่นยนต์มันเป็น association นะผมสงสัยว่ามันจะลากเข้ามาได้ไหมแต่มันไม่น่าจะได้เพราะตามหลักอะตามหลักมันไม่น่าได้ไง
<laughs> นั่นน่ะดิ อืม เอาละครับ เราสามารถสร้างธุรกิจใหม่บนดาวของเขาได้แล้วนะฮะ เราสร้างอะไรดีอ่ะ อืม เอาเกี่ยวกับ
ถามผมได้ไง
เอาเกี่ยวกับอลลอย อ๋อ consumer good บวกแค่หนึ่งเองว่ะ บวก consumer good ไปหน่อยดีกว่า โอเคครับ สร้าง Visual Entertainment Studios นะครับผม
อ๋อนี่ไง Exotic Gas Refinery
อ้าว มีแล้วเหรอ ดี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 
มีแล้วไปสร้าง
สร้างสร้างถึงแม้ว่าเราจะไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรเลยก็ตาม
ถึงเวลาเราจะได้ไปขาย อืม
<laughs> เสกได้ทุกอย่าง อ่ะ ปั่น Exotic Gas สิบสอง ขายสิบหก สิบสอง ขายสิบหก สิบสอง ขายสิบหก มันง่ายเกินไปป่ะวะ <laughs> แค่นี้พอ จิรัน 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 จิรันไม่นุ่งกางเกง
Upscaling complete.
ฮิฮิ
พยายามจังเลยเนาะผมต้องซื้อเป็นต้องซื้อแหลกคริสตัลเป็นรายเดือนแล้วอะ
อืม ได้ บอกพี่ไว้ก่อนก็ได้ พี่จะได้ แต่พี่ผลิตได้นะ
ผมผลิตไม่ได้ไม่มี
เหรอ แต่พี่ผลิต Exotic Gas ไม่ได้
แต่ผมผลิตได้ Exotic Gas อะ
จริงๆเราเรา จริงๆแล้วเราสามารถดิวกันได้อย่างดีเลย
Science ship facing unfair competition.
อ้าว อ้าว Science Ship Unfair Competition อ้าว เกิดอะไรขึ้น
อีเวนต์อะไรถ่ายไว้ดูหน่อยอยากดู
เปล่าครับ Science Ship อ้าว แล้วมึงเข้าไปทำไมตรงนั้นน่ะ
What?
ไปสำรวจดาวของ
เอาไปไหน
Marauder
เจริญ
อื้อหือหายเลยครับ
อยากอยากอยากตาย
อยากตายก็ได้ตายสมใจ อ่ะ กูต้องสร้างใหม่ ขอบคุณ ไอ้สัตว์ มึงไปทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราสามารถไอ้นี่ได้นะ ผมว่า patch นี้ไม่รู้ว่า patch นี้หรือ patch อื่นนะ เราสามารถกดให้เราไม่ไปได้นะครับ ให้ยานเราไม่เข้าไปในเขต เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นมันพอมันขึ้นอย่างเงี้ย ยานเราทุกลำจะหลีกเลี่ยงเขตตรงนี้นะครับ อ่ะ สามเขต ผมไม่ให้มันไป อ้าว เจอ Marauder อีกที่หนึ่งแล้ว จิรัน นี่นะครับ กดตรงนี้นะครับ มากดตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ยานของเราจะไม่เข้าไปนะฮะ
Okay.
อ่ะ Marauder อยู่ตรงนู้นนะครับ อีกที่หนึ่งนะฮะ ไกลลิบๆเลยนะฮะ ก็ Marauder ที่ใกล้ที่สุดก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ กับอีกที่หนึ่งตรงนี้ที่เป็นโบโบนี่พี่ไม่รู้ว่าจะมี Marauder หรือเปล่านะ โบโบตรงเนี้ย น่าจะไม่มี เอ๊ะ ยังไม่ได้สำรวจเลยว่ะ ตรงนี้นะครับ ยานยังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะฮะ ตอนนี้มันก็บวกร้อยกว่าแล้วอะ
อืม
ยังเอาเข้าไม่ได้
Upscaling complete.
อ๋อ เขาเป็น ทำไมเขาบอกว่า War Philosophy อ๋อ พี่ไปเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นตอนนั้นไง ไปเปลี่ยนเป็นแบบว่าเดี๋ยว
เออ
stop แป๊บนึงครับ เปลี่ยนนโยบาย เปลี่ยน politics เปลี่ยน politics เอ่อ policy ของพี่เป็น เอ่อ Liberation War นะฮะ คราวนี้เราก็เปลี่ยนไม่จำกัดละ ปราบ โอเคครับ ประกาศสงครามได้แบบอิสระ แล้วทีนี้เขาดีขึ้นไหม
พี่ขออะไรเนี่ย Apple Association ใครเนี่ยใครมาขอ
ใครวะ ไม่รู้อะ stop ก่อน
ชาสลัก
ชาวสลาคือใคร หน้าตาเป็นยังไง
ดูเลย
ชาวสลานี่ตัว ซีป่ะครับ หรือว่าอะไร
ตัว Z เอ้ย S ตัว S
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อ๋อหุ่นยนต์
ไอหุ่นยนต์นี่เอง
<laughs>
ขอ association ขอ
เอาไง
association หรือขออะไร
ขอ Association
เอาก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก
ขอมากเลย
อืม มันอยู่ใกล้นี่ไง มันอยู่ใกล้ซานามิไง เผื่อซานามิมันอยากอาจจะรู้สึกปลอดภัยขึ้นไง
เลวิสมันปิดปิดผมเรียบร้อยละ
เอาเหรอ
ใช่แสดงว่าเกลียดขี้หน้าผมมากเลยตอนนี้
ไม่มันปิดพี่ตั้งนานแล้ว <laughs> มันเกลียดพี่หนึ่งร้อยหนึ่ง ยังไงเราก็ได้ ได้ ได้ ได้สู้กับมันอยู่แล้ว ดูท่าทางอ่ะ มันอยู่ใกล้ด้วย เราก็ไม่ได้เข้า Federation เอาพี่ไม่ได้ปิดมันว่ะ ปิดซะเลย แต่พี่มีประชาชนชาวเลวิสอยู่กับพี่นะ
อืม ไม่แคร์ครับประชาชนก็ส่วนประชาชนครับนี่เป็นนี่เป็น
อืม อืม คนละเรื่องกัน
ความขัดแย้งทางการเมืองใช่
Okay.
อ่าฮะ เอาใครก่อนดีออสคอปหรือเลวิส
คงออสคอกก่อนมั้งแต่
เดี๋ยวขอเช็คหน่อย ออสคอปมันเกลียดเกลียดพี่ต้องสองร้อยกว่า
แต่ต้องก็
พี่เอาแน่
คือจริงๆอะมันมันเป็นศัตรูสองด้านอย่างนี้มันกลัวมันจะประกาศสงครามระหว่างเราประกาศสงครามใส่เขาอะคือตอนนี้ประเทศมันเยอะมากจนผมนั่งไล่ดูแล้วปวดหัวมากเลย
โหก็เล่นดาวพันดวงอะ
เอกเลเทียนกับแปซิฟิกเฮ้ยพี่ผมแนะนำว่าให้ตีเลวิสก่อน
เพราะอะไรครับ เหตุผล
เพราะออสคอกเป็น pacifist ครับ
อ๋อ
Okay.
ออสคอร์เป็น pacifist เหรอ โอเค
เขาทำสงเขาทำสงครามเขาประกาศสงครามใส่เราไม่ได้
เขาเขาไม่เริ่มก่อน อ่า ต้องไอ้เฮียนี่ ไอเลวิสเริ่มได้แน่
ใช่
เพราะมันเป็นบ้าสงครามนะครับผม
ไหนดูดิเลวิส
ใช่
เลวิสเป็นบ้าสงครามตรงกันข้ามสองประเทศนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้
อยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่ว่าเลวิสก็จะบ้าสงครามอีกไม่นานหรอก
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเขาก็จะมาทำการค้ากับเราแล้ว
เฮ้ยถึงเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลา
<laughs> อืม
แต่ทีนี้คือพี่ต้องระวังหน่อยนะถ้าพี่จะทำสงครามกับเลวิสเนี่ยเลวิสเขามีเขามี defensive pact กับเซลเต็มลาอยู่นะ
ใครนะ Defensive Pact ทุย ทุย Defensive Pact กับใครนะ
เทมเทมลาคอมมอนเวล
ไหนวะ
เทมลาคอมมอนเวล
อ๋อ ไอ ชาว อืม ตัวอะไรวะ นั่นแหละ อืม ชาวงวง
ตัวอะไร ตัวอะไรวะ
<laughs> โอเค เข้าใจแล้ว เป็นบ้านสงครามเหมือนกัน แล้วเขาอยู่ไหนอะเดี๋ยวพี่ดูก่อนดิ เขาอยู่ที่ไหน ทำเลที่ตั้งเขาอยู่ โอ้โห อยู่คนละซีกจักรวาล พี่ไม่ต้องกลัวหรอกมั้ง ถ้าเขาบ้าสงครามอย่างเงี้ย ต้องมีคนปิดชายแดนกับเขาแน่นอน ไม่มีใคร ไม่ไม่น่าจะมีทางที่เขาจะ เลือกยกกองทัพมาหาเราได้หรอก ถึงแม้เขาจะเออเนี่ยดูแล้วเขาใหญ่ก็จริง
Okay.
แต่เขาเขาน่าเขาเป็นผู้บ้าสงครามเนี่ย เนี่ย close border ไปทั่วเลย
ไกล
เขาส่งกำลังมาหาเราไม่ได้หรอก
ไกลเกินไป
อืม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว มึงมีเป็น defensive เหมือนไม่มีอ่ะ เปลือง influence เออ
เปลือง influence เปล่า
มันเหมือนมีไว้ขู่เฉยๆอะแต่ว่าแล้วไงอะมึงอยู่โคตรไกลเลย
ๆ
อืม
ตอนแรกผมก็นึกว่ามันอยู่ใกล้
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะพี่กำลังเรียบเรียงเรียบเรียงกองยาน เช็ค เอ้ย อะไรวะเนี่ย
Starbase under assault.
เดี๋ยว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 ตรงไหนวะ Pirate Fleet อ๋อ ไม่ไกลไม่ไกล โอเค โอเค เอายาน เอากองยานหลวงมาจัดการได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ แปดร้อยกับเก้าร้อยโอเค
บางทีคิดคิดว่าคิดว่าอาจจะต้องบุกคนละทางด้วยมั้ง
เป็นไปได้ รันก็บุกจากฝั่งของรัน พี่ก็บุกจากฝั่งพี่ได้
อืม ซูเกเลีย
เดี๋ยวพี่
ระบบซูเกเลียกับระบบปูรุต
พี่ พี่ไล่ pirate ก่อนนะ มี pirate มาที่บ้านพี่ เอ้ย รีบมาสิวะ เดี๋ยวเอาโพสกูพัง เอ้ย เดี๋ยวนะ Association ใครเนี่ย อืม stop ตรงนี้เลย
ใครไปให้เนี่ยซานามิซานามิไปให้ใครวะเนี่ย
ให้ใครอีกอะ
คิริก
คิริก คือใคร คิริก
คิริกคิริก cooperative เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอแล้ว ชาวนก
ชาวนก
เป็น
มีแคสเซสเบอรี่
Egalitarian แล้วก็เป็น Materialist พี่พี่โหวต yes ไปแล้ว ทีรันแล้วแต่
ผมเผลอกดปิดไปได้เลย
Upscaling complete.
อ๋อ ไม่เป็นไร
ช่างมันอะ
อืม
ได้ก็ได้ไม่ซีเรียส
อืม พี่กำลังไล่โจรสลัดอยู่แม่งอยู่ดีๆก็มา อย่างนี้ไม่ปลอดภัยเลยวะ
Upscaling complete.
ถ้าอย่างนั้นต้องอัปเกรดปืนของ starbase ที่นี่แล้ว เดี๋ยวไปซ่อมยานก่อน จิรันจิรันจะมีกองทัพประมาณเท่าไหร่ครับ ทั้งหมด
ผมมีตอนนี้สองกอง
อืม
กองละพันหก
กองละพันหกเยอะกว่าพี่นะ พี่มีสองกองกองละเก้าร้อยกว่า คิดว่าไหวไหมล่ะ ไหวอยู่แล้วเนาะ
ไหวแหละเราลุมเขาก็พี่บอกเองว่าฝั่งเอเต็มล่ามันมาไม่ถึง
อืม
Okay.
อ่ากองทัพภาคพื้นดิน พี่มียี่สิบเจ็ดลำ
กองทัพภาคพื้นดินผมมีทั้งหมดสามสิบแปด
น่าจะพอนะ
กำลังเดินทางอ่ะรอก่อนแล้วกัน
ใครตายวะ ไอ้เหี้ยเพิ่งไปลบไล่โจรสลัดมาเมื่อกี้ตายเลย เดี๋ยวนะ พี่ พี่ ตอนเนี้ย Admiral พี่อ่ะ ผู้นำไอ้ด้านกองทหารของพี่นะ ไม่มีใครเป็นชาวซูเมอร์เลยนะเว้ย <laughs> เออ เป็นไฮด้าตัวหนึ่งแล้วก็เป็นชาว
ไฮด้า
เป็นชาวไอ้นี่คนหนึ่งครับ ชาวลาวิสคนหนึ่ง
อืมโอ้โห
เอ๊ จะเอาชาวลาวิสไปตีชาวลาวิสด้วยกันนะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> บีบคั้นหัวใจมาก
นี่อย่างกับ อย่างกับบรอนในเกมออฟโธรน
เออ <laughs> ตีเอาเอาเอาของเขาไปตีกันเอง ก็เดี๋ยวพี่กำลังส่งกำลังไปที่ดาวชายแดนอยู่นะฮะ ไปกันสองคนละทางเนาะ
Okay.
เดี๋ยวนะ อันนี้เราเป็น อ๋อ นี่ครับ ตรงนี้เราเมืองเป็นเมืองไฟฟ้านะครับ บวก เอ่อ technician output นะจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็ควรจะสร้างไฟฟ้าเยอะนะ แล้วก็สร้าง Energy Grid ด้วยนะครับ เพื่อความคุ้มที่สุดนะครับ พวก Energy Grid ก็บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก Energy Credit from Technician เหมือนกันนะฮะ มันเกี่ยวข้องกันนะฮะ
เอาซะเสียงดัง
Special project actualized.
มูลไทมดของเรายังบวกอยู่ Special Project อ้าว ชาวกุ้ง <laughs> Stop ก่อนนะฮะ
กู
เจอ พี่เจอ พี่เจอ Marauder อีกที่หนึ่งแล้ว เป็นชาวกุ้ง กุ้งมังกรด้วยมั้งเนี่ย หน้าตาทุเรศเหลือเกิน อ้าว
แต่พี่คิดเหมือนกันไหมว่าประเทศแม่งแบบเริ่มลายตาแล้วเนี่ยผมเริ่มแบบอืม
มันลายตาเลยครับ มันต้องลายตาอยู่แล้ว คุณต้องทำใจตั้งแต่เราเล่นพันดวงแล้ว
<laughs> จริงๆแบบที่เราควรจะเอามาเข้าเร็วสุดอะมีสามประเทศเลยอะเพื่อให้เราเพื่อให้เราคานอำนาจที่เหลือที่เหลือไหวเนี่ยลาวิสออสคอกแล้วก็ไอเนี่ยซีมิซีซีดิมาทัสเนี่ย
ก็คือเอาแถวบ้านเรา มั่นคงของเรา
Okay.
โอเค
ใช่
เพราะว่าเรา
เพราะว่า
ถ้า ถ้าสำหรับใครที่งงก็คือ มันจะส่งกำลังกันง่ายนะครับ โอเค
ต่อให้ไม่มี starbase มาคุ้มหัวให้ก็อย่างน้อยก็ให้ให้เดินให้เดินทางได้ก็พอ
เริ่มจากลาวิส แล้วก็ไอ้ควายนี่นะ ซิดิ ซิดิมาทัสนะครับ ไอ้ควายนี่เป็นอะไร
ซีดิมาทัสเขาเป็นอะไรอะ
อืมเป็นบ้าสงคราม
เป็น
เขาบ้าสงครามมาก
มาสงคราม
ก็เอา
แต่เขา
เอาพวกบ้าสงครามก่อน เสร็จแล้วก็ปิดท้ายด้วยออสคอป
Okay.
ไอไอซิดิมาทัสเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเข้ากับเรานะถ้าเกิดเราเอาเงินฟาดหัว
พี่เห็นติดลบแค่สิบแปดเอง
พี่เอาเงินรอเงินฟาดหัวแล้วลากเข้ามาดิได้ไหม
แล้วแล้วแล้วเขาเขาจะโหวตสงครามกับเดียวกับเราไหมเอ้ยแต่เขาต้องโหวตดิเพราะเขาเป็นพวกบ้าสงครามเออ
military เออก็มีสิทธิ์
อ่าพี่ลองฟาดหัวเขาดูหน่อยแล้วกันนะ
อ่าลองดู
เอ่อนี่ใช่ไหมครับ make claim เนี่ยนะแล้วก็เลือกทุย
ไม่ใช่
กดชอบไปกด make claim ตลอดนะหาเรื่องชาวบ้านเขาตลอดเลยอ่าเอาเงินฟาดหัวนะครับ
make make claim คราวนี้จะไม่ลบแค่สิบแปดแล้วจะลบแบบสักสี่สิบห้าสิบอะไรเงี้ย
สี่สิบห้าสิบพี่ว่าน้อยไปว่ะ make claim เนี่ยอ่ะเอาไปอย่างละพันนะครับร่ำรวยนะครับก็เอา energy credit พันหนึ่งนะครับ mineral พันหนึ่งนะครับ
Okay.
บวกหกสิบสี่
ไม่แล้วดูด้วยว่าบวกบวกเท่าไหร่บวกสิบสี่เอง
บวกหกสิบสี่ อืม
ทำไมน้อยจังอ่ะมีบวกเยอะกว่านี้
เอาต้องบวกเท่าไหร่อ่ะ อยากจะบวกเท่าไหร่
มันน้อย
อ่ะ
น้อยไปอ่ะ
งั้นเอาอันลอยไปเลย
ไม่บวก อ๋อทำไมใจปั้มจังวะ
เออเอาลอยไปสามร้อยอ่ะบวกร้อยหนึ่งปั้งดูที่ว่าไง
ดูเดี๋ยวเขายอมไหมเขายอมเข้ากับเราปะ
เหลือลบแปด เจ็ดร้อยนี่บวกบวกมาเพิ่มแค่สิบแปดเองนะเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่
มันแสดงว่ามันไม่ขาดไงมันไม่ค่อยขาด
อืมเอาตามนี้ ก็ confirm น่าจะได้นะ
ลองดูดิได้เท่าไหร่
รับไปแล้ว ลบแปดเหมือนเดิมว่ะไม่ขยับเลยอ่ะ
What?
มาตรกองกำลังพี่พร้อมยังเนี่ย
เออ เมื่อกี้ส่งไปอัปเกรดเดี๋ยวกำลังกลับมา อัปเกรดเสร็จหมดแล้วครับโอเคก็ กองละพันสองกองคราวนี้อยู่แล้วแหละ
Okay.
ก็คือกองกองยานเท่าเดิมจำนวนกองยานเท่าเดิมแต่อัปเกรดปืนอัปเกรดเกราะอะไรใหม่ก็กลายเป็นอำนาจทำลายมา <laughs> ทุยอำนาจการยิงเพิ่มขึ้นนะครับ power มันเพิ่มขึ้น นี่เรายังสามารถเปิดเรายังมีออฟฟิศอยู่ที่ออสคอปอีกนะ
<laughs>
แต่ว่าอีกไม่นานก็คงไม่มีแล้วเพราะว่าไม่ใช่หรอกเพราะเราจะตบออสคอปเป็นคนสุดท้ายนี่นะเนาะในเวลาพวกนี้
Okay.
แล้วผมก็มีอยู่ที่อื่นด้วยเกวซิบอลเอ้ยไม่ใช่อะไรโลซาวาต้าเนี่ยผมก็มีผลประโยชน์อยู่ที่นั่น
โลซาวาต้าเหรอโลซาวาต้าเราน่าจะเอาเข้าได้หรือเปล่า
ใช่
ไม่น่าว่ะไม่น่าได้
ไม่น่าไม่น่าได้หรอก
ก็คงได้ตบมันสักวันหนึ่ง
War declared.
เฮ้ย war declare ตกใจ
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกับกูใช่ไหมตกใจ
เปล่าเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> งั้น stop ก่อนดิถ้าตกใจอ่ะ stop กันดิ
ตกตกใจอะไรก็ตามให้ stop ก่อน
ไอ้ผีเสื้อประกาศ เออผีเสื้อประกาศสงครามกับเกวซิบอล
โอเค
<laughs> ชาวผีเสื้อตบกับชาวปลาหมึก
เออ
เฮ้ยพี่ซานามิอ่ะ
ฮะ
ซานามิ Trade Commission อ่ะจำจำได้ว่าที่เราไปตีมันแล้วลากมันเข้าเข้า Federation อ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ตอนนี้มันตอนนี้มัน equivalent กับผมแล้วอ่ะ
อ่าฮะถือว่าดีมาก
แล้วของพี่คืออะไรนะ
อ้าว equivalent เหมือนกันแต่ Fleet Power มันยังเป็น inferior อยู่เลย
ก็น้อยกว่าพี่ไงแสดงว่าผมมันน้อยกว่าพี่แต่ว่าตอนแรกมันเป็น pathetic ไงตอนแรกมันกากมากแต่ตอนนี้มันก็ดีขึ้นแล้ว
อืม
Okay.
ผมลืมไปแล้วนะพี่ประเทศชื่อประเทศชื่ออะไรวะ
ไม่รู้ Sumer Commerce League เมื่อกี้พี่เซ็นสัญญาการค้ากับใครไปวะไม่ได้มองเลยวะ เดี๋ยวนะครับ ท่านผู้ชม
นี่รับหูรับหูรับรับหูรับตาเซ็นเลยไงเนี่ย
ใช่ อ่าเจอแล้วครับแหมกูก็หลับหูหลับตาเซ็นไปหมดเลยมันเป็นอะไรยังไม่รู้เลย มันเป็นนักสำรวจนะครับผม อ๋อ cooperate ได้ดีมาก
อ่ะต่อเลยเมื่อกี้พี่เซ็นสัญญาใครไปนะ
ครับ เซ็นสัญญาก็ไอ้ผีผีเสื้อครับ
อีลูได อ๋อ
อืม
ผมได้เซ็นกับ Erudite Explorer เป็นนก
ว่าแล้วพี่ก็มาสร้างอะไรที่บ้านเขานิดนึง ก็น่าจะเป็นแร่ไฟฟ้าเหรอ ไฟฟ้ามันบวกเยอะมากเลยอะเอาเป็นว่าข้าวแล้วกันบวกข้าวนิดนึงนะฮะ แล้วก็ เออ อันนี้แล้วกันได้นาวา capacity ด้วย โอเคครับ อ่ะจิรัน เราจะบุกกันหรือยังอะพี่มารอที่ชายแดนแล้วฮะ
แป๊บนึงนะผมขอเช็คอะไรหน่อยคือผมอยากรู้ว่าเรามีเป้าหมายอะไรยังไงบ้างเราต้องยึดเลวิสใช่ไหมแล้วแล้วไอ้เพื่อนเรามันจะยอมตามเราหรือเปล่า
มันก็มันคงจะมันควรจะยอมนะฮะ
อ่าลองดูลองดู
แล้วถ้าไม่ยอมจะทำไงอะ อ่ะ
ไม่รู้ครับ
จิรันจะประกาศหรือจะพี่ประกาศ พี่ไม่สามารถ declare war กับมันได้ we must close อ๋อ
เพราะอะไร
พี่ต้องปิดสาขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
K เค เอฟ ซี ของพี่ก่อน
ถ้าถ้าถ้าปิดสาขาถ้างั้นพี่ไม่ต้องปิดเดี๋ยวผมเป็นคน declare เอง
โอเคครับผม เพราะพี่มี
อ่า
เค เอฟ ซี อยู่บ้านเขาไง ซานามิ
ไม่ต้องปิด
หัวเจสไปแล้ว โอเคครับ ลุยเลย
War declared.
War declare นะฮะ สงครามเกิดขึ้นแล้วนะครับ เราเป็นพ่อค้าประเภทไหนที่เฝ้าประกาศสงครามกับเขาไปทั่วนะฮะ
ก็เหมือนสหพันธ์พาณิชย์ไง
<laughs> สหพันธ์พาณิชย์ Star Wars เหรอครับ
ใช่แล้ว
อืม
ไม่มีใครไม่ยอมค้าขายก็ยึดแม่งเลย
<laughs> พาณิชย์มากๆเลย
ใช่พาณิชย์มากๆแล้ว
ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้ค้าขายได้นะ เพราะว่าก็ยึดของเขามาค้าขายแล้วเราก็เอามาค้าขายกันเอง
Competitive station engaged.
เอ้ย เดี๋ยวนะครับ เกิดการต่อสู้ขึ้นที่ นี่ อ่า ยาเราบุกแล้วนะครับ
โอ้กองกำลังสี่พันเจ็ดแน่
อะไรหรอ ที่ไหน
อยู่ที่ดาวอยู่ที่เนี่ยที่ที่อะไรวะเนี่ยโอ้โหอ่านยากมากที่เจโรซังอะไรของมันเนี่ยโอ้ยอ่านไม่ออก
สี่พันเจ็ดพี่ พี่ไม่ไหวว่ะ ถ้างั้นน่ะ ต้องรวมกัน ต้องนัดกันเข้าไป ไหนว่าสี่พันเจ็ดอ๋อ เห็นละโห
ผมขอผมขอถอยกลับก่อนนะสู้ไม่ได้
เออเออเออถอยก่อน ถอยก่อน
เดี๋ยวอาศัยอาศัยไอ้นี่ช่วยไอ้นี่ช่วยสถานีสถานีอวกาศช่วยช่วยยิง
Upscaling complete.
ไอ้นี่เราไปไหนแล้วอะกองกำลัง Federation อะได้เอามาปะอยู่ที่ใครอะ
กองกำลังเฟเดเรชั่นมันอยู่กับผมอะ
อยู่ซานามิแน่เลย
พี่บุกไปเลยเดี๋ยวพอมันพอพี่บุกใกล้ถึงดึงดูเมืองหลวงมันเมื่อไหร่เดี๋ยวผมตามเข้าไป
Outlier identified.
พี่บุกอยู่
<laughs> เพราะงั้นไม่เพราะว่ามันกำลังมันน่าจะเอายานเข้าไปกองพี่เท่าไหร่เนี่ย
พันเก้าเองอืม
พันเก้าเองเหรอ สี่พันเจ็ดหายไปละ
ฮะ หายแล้วเหรอ
มันหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
มาทางนี้หรือเปล่าวะ ชักจะกลัว
มันหลุดจากเซ็นเซอร์ของผมไปแล้วไงผมมองไม่เห็นละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ยังพี่พี่คอยดูอยู่
Okay.
พี่จะบอมบาร์ดาวดวงนี้ก่อน เฮ้ยดาวอะไรเนี่ยดอกทอง
ฮะ
Golden Flower
จริงปะเนี่ย
จริงพี่กำลัง bombard Golden Flower อยู่ เอ้ยเนี่ยเจอแล้ว สี่พันเจ็ดร้อย ขึ้นในเซ็นเซอร์แล้ว เหมือนมันจะมาทางพี่อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวดูนะฮะถ้ามันมาตรงนี้นะฮะผมจะถอย ใช่วะมันมาจริงๆ
ใช่มาจริงด้วย
เอาเป็นว่าพี่พี่ถอยไปหนึ่งระบบก่อนดูดูดูเชิงมันนะฮะ
รู้ รู้รู้งี้น่าจะ มาด้วยกัน
อืมโอ้โหมันมาแล้วว่ะโยกไปโยกมาเดี๋ยวถ้ามัน ถ้ามันไปทางจีรันปุ๊บพี่ก็จะพี่ก็จะโยกไปเหมือนกัน ดูว่ามันจะมันจะเอาไง
Okay.
เอ้ยไปทางนู้นว่ะ จีรันมันกลับไปหาแล้วเออ
มาหาผมมานะ ถอยสิครับรออะไร
เราเราแยกกันไม่ได้อะถ้ามันมีสี่พันเจ็ดอะ
อืม
มันไปแล้วนะจีรันเออ
ถอยไปแล้ว
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิผมค่อยๆบุกตีเข้ามาแล้วพี่ค่อยๆบุกค่อยๆมาเข้ามาก็ได้นะ
บอก โยกไปโยกมาแล้วเราก็จะเจอกันตรงกลางใช่
โยกไปโยกมา เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมวนไปเรื่อยแหละเพราะตอนนี้กองกำลังมันอยู่นี่หมดเพราะงั้นผมจะวนตีชบาไปทั่ว <laughs> ตี
ได้พี่ก็ตะบนอยู่
ป่วน เออพี่ก็ไปป่วนเมืองหลวงมาเลยดูที่มันจะ
<coughs>
กล้าไหมพี่พุ่งพุ่งเข้ายึดยึดไปเลย